ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CastleClash นะครับหรือศึกชิงปราสาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีไกด์ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาสอนกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปก่อนๆนะครับที่ผมได้พูดถึงการ อัพเหรียญตาอัพตราสัญลักษณ์นะครับอัพตราสัญลักษณ์เนาะ ซึ่งเมื่อเราทำการ อัพจารึกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเลื่อนไปหาตัวละครที่เราได้ทดสอบอัพจารึกนะครับ เมื่อเราทำการอัพจารึกไปจนถึงเลเวล 100 นะครับ และมันจะมีคำว่าอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการปลดล็อกค่าความชำนาญ จะสังเกตได้ว่าการอัพตราสัญลักษณ์เมื่อถึงเลเวล 100 นะครับ ตรง ตราสัญลักษณ์ตรงนี้จะสามารถใส่ได้ถึงเลเวล 10 นะครับ แต่เมื่อ ถัดจากเลเวล 100 ขึ้นไปนะครับ เราจะพบว่า มันจะมีอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ที่ยังล็อกอยู่ เมื่อเราทำการอัปเกรดขึ้นมาทันทีนะครับ มันจะทำการปลดล็อกนะครับ จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ เราอัพค่าความชำนาญนะครับ ผมจะอัพให้ดูนะครับ เราอัพค่าความชำนาญ ไปจนถึง เลเวล 10 นะครับผมอัพเกิน ขออภัยครับ กดรัวเกินนะครับ รูปแบบของการใส่นะครับ จะเหมือนการอัพจารึกทั้งหมดเลยนะครับ การใส่เหรียญตานะครับ สำหรับ ตราสัญลักษณ์ ที่เป็นของค่าความชำนาญนะครับ จะหายากหน่อยนะครับ เมื่อเราทำการอัพนะครับ เราก็จะสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวล 1 ถึงเลเวล 10 เช่นกันนะครับ เช่นเดียวกับตราสัญลักษณ์นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ในนี้ผมมีตั้งแต่เลเวล 65 นะครับ แล้วก็ 9 8 10 นะ 8 9 10 ค่าความชำนาญของผมถึงเลเวล 19 อยู่นะครับ มันก็ยังไม่สามารถที่จะใส่เหรียญตา ระดับเลเวล 5 นะครับ ผมก็ต้องอัพตรงนี้ไปจนถึงเลเวล 51 นะครับ ผมถึงจะใส่เลเวล 5 ได้นะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการอัพนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างที่สำคัญมากๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือ เดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนะครับ สิ่งแรกนะครับ มันจะอยู่แถวๆด้านล่างนะ เดี๋ยวจะเจอไหม นะครับ สิ่งแรกก็คือสมุดตัวนี้นะครับ สมุดตัวนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ ในการเลื่อนขั้นของแต่ละขั้นนะครับ มันใช้สำหรับเลื่อนขั้นนะครับ ก็คือพอเราอัพถึง 19 ปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่การอัพนะครับ พอเราอัพถึงเลเวล 19 นะครับ สังเกตนะครับว่ามันต้องใช้นะครับสมุดนะครับ สมุดฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะ มันจะใช้สมุดในการอัพไปขั้น 20 นะครับ พอถึงเราถึง 29 นะครับ มันก็ต้องใช้สมุดอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการอัพไปขั้นที่ 21 นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ก็คือ รูปโล่ตัวนี้นะครับนี่ Disk เนี่ยครับที่เขา ตัวนี้นะครับที่เอาไว้อัพขั้น มันจะไม่ได้ใช้ mana นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ไอตัว Disk นี่แทนนะครับ ในการอัพนะครับ ใช้แทน mana นะครับ เราก็ลองอัพดูไปนะครับ แบบนี้นะครับ และ สิ่งที่อีกสำคัญที่สุดนะครับที่ต้องมีนะครับก็คือคริสตัลสีฟ้านะครับ ผมถึงบอกว่าเกมนี้นะครับ ที่ที่ต้องใช้ในการอัพมากสุดมีอยู่ 2 อย่างนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาก็คือ ดาวนะครับ แล้วก็คริสตัลสีฟ้านะครับ ที่จะใช้ในการปลดล็อกค่าความสามารถของฮีโร่ หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่หลักๆที่ผมได้ใช้มากที่สุดก็คือหินคริสตัลสีฟ้าและก็ดาวนะครับ ที่ยังสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาดาวกับหินคริสตัลสีฟ้าแบบรวดเร็วนะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอัพค่าความชำนาญไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราถึงขั้นที่ 30 ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นรูปสมุดนะครับไอตัวนี้ขึ้นมานะ แล้วเราก็ปลดล็อกไปนะครับ มันจะใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไอ้ Disk ตัวนี้ก็จะใช้เพิ่มขึ้น นะครับ จากที่เราใช้ mana กับหินคริสตัลนะครับ เราก็จะมาใช้เป็น Disk กับหินคริสตัลแทนนะครับ พอเราอัพถึงขั้นที่เราสามารถใส่ ไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะครับ เราก็ถึงจะสามารถนำเหรียญเข้ามาใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยัดเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม จะสังเกตว่าเขาบอกว่าให้ต้องความชำนาญถึงเลเวล61นะครับ ถึงจะใส่ เหรียญตัวนี้เลเวล6ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ทรัพยากรในการอัพนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวที่ผมอัพจนตันทุกอย่างนะครับ ก็เช่นตัวนี้นะครับ จะดูที่ตราสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้ของผมขึ้นคำว่าค่าความชำนาญสูงสุดเลเวล100นะครับ ก็จะสามารถใส่เหรียญตาได้ทุกเลเวลเลยนะครับเนี่ยเรากดเปลี่ยนนะครับ เราจะใส่เลเวล5ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอัพไปจนถึงเลเวล10แล้ว นะครับ นี่ เปลี่ยนนะครับเลเวล6เราก็ใส่ได้นะครับ แต่หลักๆแล้วเกมนี้นะครับ ตันที่เลเวล10นะครับ พวกเหรียญตานะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆใหม่ได้นะครับ หรือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการอัพ จารึกนะครับ ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีสอนบอกสอนอยู่นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่รู้แล้วนะครับ ก็ผ่านๆไปก็ได้ครับ ผมอาจจะมาสอนคนที่เขายังไม่เข้าใจในระบบของเกม CastleClash หรือศึกชิงปราสาทนะครับ ยังไงแล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ